สวัสดีค่ะ เพปอยกับรู้เรื่องยา ห้า นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแชร์ประสบการณ์ของอาการการแพ้ท้องนะคะ คือน้องหลายคนนะคะจะแบบกังวลมากว่าพี่หนูตรวจตั้งครรภ์แล้วมันมันขึ้นแค่ขีดเดียวอะแต่หนูรู้สึกว่าเวียนหัวมากเลย รู้สึกว่าโอ๊ยผะอืดผะอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะปอยก็เลยว่าจริงๆนะอาการของการแพ้ท้องอะมันมันหลากหลายมากๆ เหมือนคนที่แบบ โอ้ไวกับฮอร์โมนไม่ไวกับฮอร์โมนอะไรอย่างนั้นอะบางคนกินยาคุมชนิดเดียวกันเลยบางคนเลือดมากระปิดกระปอยบางคนก็มาปกติบางคนเดือนแรกก็ประจำเดือนมาเลยบางคนต้องรอสามแผงสี่แผงประจำเดือนถึงจะมาปกติคือมันอารมณ์ประมาณนั้นคือมันแวรี่ค่ะมันมากมายมากเลยน้องๆ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มาแชร์ในมุมของพี่ดีกว่าเนาะคือนะตอนที่ปอยตั้งตั้งท้องอะค่ะคือตอนแรกอะยังไม่รู้เนาะเดือนแรกที่ประจำเดือนไม่มานะก็ยังรู้สึกว่าเออ อาจจะแบบคาดเคลื่อนเพราะช่วงนั้นก็แบบเครียดงานหลายๆอย่างเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าประจำเดือนมันอาจจะมาช้าได้นะคะพอเข้าเดือนแบบจะเข้าเดือนที่สองเหมือนได้ประมาณเดือน อืม เดือนนิดๆอะค่ะ เหมือนประจำเดือนมันเลยมาประมาณเกือบเกือบสิบวันก็เลยไปตรวจนะคะเออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นก็เลยไปตรวจปรากฏว่าเอ้าท้องนะคะ ปรากฏว่าเออท้องแต่ว่าอาการก่อนหน้านั้นคือไม่มีอะไรเลยแค่รู้สึกว่าโอเคตัวเองกินเก่งขึ้นนะคะไม่ได้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนแพ้ท้องไม่เหมือนนางเอกในละครอะ <laughs> ที่เราต้องบอกอกอากอกอากใช่ป่ะเออไม่ปอยไม่ได้มีอาการเหล่านั้นนะคะ คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองท้องนะคะคือรู้สึกว่าเออกินอะไรก็อร่อยแต่ว่าช่วงนั้นอะปอยรู้สึกว่าปอยกินเผ็ดได้มาก เออมากกว่าปกติรู้สึกว่าเออชอบกินเผ็ดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะคะที่มันแปลกก็คือ มีมีอาการหนึ่งที่รู้สึกว่ามันรบกวนชีวิตแต่ตอนนั้นไม่รู้ก็คืออาการปวดหลังปวดแบบปวดมากปวดจนรู้สึกเฮ้ยฉันจะต้องไปหานักกายภาพบำบัดไหมเพื่อแบบ จัดกระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันปวดหลังเหมือนเป็นคนเป็นออฟฟิศซินโดรมอะค่ะประมาณนั้นคือจนนั้นกับพี่ๆว่าเออพี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปเต้นแอโรบิกกันดีกว่าเหมือนต้องไปออกกำลังกายแล้วเออเป็นอาการอย่างเดียวที่มันแปลกไปนะคะคือปวดหลังปวดมากเออแต่พอมาอีกอาทิตย์หนึ่งถึงรู้ว่าอ้าวฉันท้องอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีอาการแพ้ใดๆนะคะแต่พอรู้ตัวว่าท้องปุ๊บแพ้เลย <laughs> คือตอนนั้นอะพอรู้ตัวว่าท้องนะคะ คือกินหมูไม่ได้เลยเหม็นมากนะคะ แบบไม่เอาเลยไม่กินหมูนะคะ คือได้กลิ่นหมูแล้วรู้สึกแบบไม่โอเค แต่ก่อนหน้านั้นอะที่ไม่รู้ว่าท้องอะคือกินหมูกระทะแทบจะแบบอาทิตย์ละครั้งหนึ่งสองครั้งได้เลยนะ ต่ออาทิตย์นะ คือแบบกินถี่กินบ่อยมากนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คืออาการของปอยนะคะ แต่ทีนี้พี่อีกคนนึงที่ทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันนะคะ ก็คือแพ้ท้องแพ้หนักมาก คือตอนแรกก็คือแบบ คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเหมือนเหมือนในละครเลยอะเออ แล้วพี่ก็คิดว่าพี่เขานะคะ คิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบกระเพาะกำเริบ เออ ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองท้องนะคะ คุณหมอก็เลยอ่าซักประวัติเสร็จนะคะ ก็ก็จะจ่ายยากระเพาะนั่นแหละนะคะ แต่ว่าหมอก็เลยอ่ะให้ไปตรวจตั้งครรภ์นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าท้อง เออ เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะบอกน้องๆเลยก็คือว่า อ่า ไม่ควรที่จะเอาอาการนะคะ มาบ่งบอกว่าตัวเองท้องหรือไม่ท้องนะคะ สิ่งที่ชัวร์ที่สุดเลยก็คือสตริปตรวจตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าต่อให้น้องจะมีอาการอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าตัวอ่อนหรือตัวน้องค่ะ น้องที่อยู่ในท้องเราอะครบประมาณ สามสิบ วันอะเอาชัวร์เดือนหนึ่งนะคะ จะรู้เลยว่าท้องนะคะ ฮอร์โมนเบต้า เอช ซี จี มันจะขึ้นเลยแบบสองขีดใสแจ้วคือแบบชัดมากนะคะ แล้วระยะเวลาในการแปลผลนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีขึ้นอยู่กับชนิดการตรวจ เพราะฉะนั้นการที่แบบน้องตรวจไว้มันมีแค่ขีดเดียว ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งเอามันขึ้นสองขีดจางๆ หรืออะไรก็ตามนะคะนั่นไม่นับเนาะไม่นับนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือทำตามวิธีที่เขาบอกค่ะคู่มือข้างกล่องเป๊ะๆนะคะเออประมาณนี้ เนาะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะคะ แล้วก็ การกินยาคุมถ้าจะป้องกันนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมจะมีคือป้องกันแบบดีที่สุด คือเคยมีเคสหนึ่งที่แบบกลัวท้องมาก น้องเขาทำยังไงรู้ปะกินยาคุมรายเดือน กินตรงเวลาคือแบบตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะ แล้วก็ ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์สวมถุงยางอนามัยอีกก็เลยอ่ะโอเคเยี่ยมค่ะน้อง คือถ้าแบบนี้คือแบบไม่พลาดแน่ๆนะคะ จะจะไม่มีน้อง คือเขาเรียกอะไร จะจะไม่มีโอกาสเลยที่ที่จะตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่ากินยาคุมถูกวิธี กินตรงเวลาไม่ลืมนะคะ ก็แถมทุกครั้งที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็คือสวมถุงยางอนามัยอีกนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเรายังไม่พร้อมนะคะ ก็คืออย่าใช้ชีวิตบนความเสี่ยง เพราะการที่มีเบบีสักคนหนึ่งขึ้นมาคือแบบ อืม มันมันเป็นอะไรที่ถ้าไม่พร้อมนะ มันจะกลายเป็นปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมอะค่ะ เขาคือของขวัญเลยเนาะ โอเค พี่ฝากไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องรู้เรื่องยา ห้า นาทีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามด้านยานะคะ สามารถปรึกษาเภสัชกร <laughs> สามารถปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้านได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำถามที่เซนซิทีฟมากๆนะคะ สามารถทัก inbox เพจพี่ปอยมาได้นะคะ รู้เรื่องยา ห้า นาทีนะคะ ชื่อเดียวกันกับช่องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ปอยต้องขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย